สวัสดีครับ เค พี Pro Superbike ครับ วันนี้พามานำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ สีแดงสดๆ สวยๆ ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมครับ ยี่ห้ออะไรครับ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า สีแดงสดสวยมากเลยครับ วิ่งมาเพียง สองหมื่น กิโลเมตรเองนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมสภาพโดยรวมของรถคันนี้กันก่อนเลยครับ เจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนะครับ ต้องเป็นคนที่รักรถมากๆ สีแดงสดสวยจริงๆครับ ของ Ducati ครับ จอดเฉยๆยังรอเลยครับ แถมแต่งมาให้พอสมควรแล้วนะครับ โอเค เรามาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากท่อ เอส ซี เลยนะครับ เอส ซี Project Carbon นะครับ สวยๆ โหดๆ ลั่นๆ เลยครับ แถมคันนี้ยางยังเหลือดอกเต็มๆเลยนะครับ ของมิชลินนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งครับ ครอบเบาะครับ คอท่อยังเงาๆลุ้งๆอยู่เลยนะครับ และก็คันนี้ยังใส่กันสะบัดมาให้แล้วนะครับ ของ Hyperpro นะครับ ซี เอส ซี ครับ คันนี้ยังใส่กาดหม้อน้ำกันหินดีดทรายให้เรียบร้อยเลยนะครับ ของ MotoCrazy ครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ทางโรงงานจับคู่ให้มากับปั๊มเบมโบคู่เลยนะครับ เด็กอยู่หนึบแน่นอนครับ กระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี นะครับ หล่อๆเลยครับ ซี เอ็น ซี ครับ ตัวครอบหม้อน้ำนะครับ ยางใหม่มาก พร้อมใช้งานลุยอีกยาวๆเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้อยากฟังเสียงเครื่องกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลขไมล์กันก่อนครับ คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นกับเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ฟังเสียงครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงเครื่องแน่นๆเลยนะครับ สีสดๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆคงอยากรู้ราคาแล้วนะครับ คันนี้ราคาเล้าๆเลยครับ ราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ก็พร้อมออกเดินทางไปลุยได้เลยนะครับ ราคาเล้าใจแน่นอนครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาด้านไฟแนนซ์ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรมาติดต่อช่องทางข้างล่างตามเบอร์โทรด้านล่าง ช่องทาง ไลน์ หรือ Facebook ครับ และฝากติดตามเว็บเพจของทางร้านด้วยนะครับ กับ เค พี Pro Superbike ครับ จะคอยมานำเสนออัปเดตรถที่รับเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ คันนี้ถ้าเครดิตดี ดาวเพียง เก้าพัน บาทก็ออกลุยได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ